อร่อยไหม กินข้าวเร็วๆ รถไม่ทันแล้ว กินข้าวกันยัง ปิ้งหมู ปิ้งหมูหวาน อร่อยอร่อย เมนูกับข้าวเช้าของเด็กชายณัฐพัฒน์วันนี้สายอีกแล้วครับท่าน ไปไม่ทันรถรับส่งก็จะต้องไปส่งที่หน้าปากซอยอีกเช่นเคย ตอนนี้เงยหน้าขึ้นมาหน่อยสิ <laughs> รีบๆกินครับผม ปิ้งหมูสี่ไม้ กับข้าวหนึ่งคำทัพพี อย่าเล่น ไม่ใช่ของเล่น รีบๆกิน ไก่มันก็ฮ้องแข่งกับหนูเห็นไหม ฟ้าวๆกินกันลูก รีบๆกินไม่ต้องเล่น มันสายแล้ว มันไม่ทันรถโรงเรียนแล้วเห็นไหมนั่นน่ะ รถโรงเรียนไปเรียบร้อย ต้องวิ่งไปส่งหน้าปากซอย ตื่นสาย วันไหนหยุด2 วัน 3 วัน 4 วัน โคตรไม่อยากไปโรงเรียน ยิ่งจะสอบอยู่แล้ว ก็ยิ่งไม่อยากจะไปโรงเรียน เฉื่อย อ้าว เฉื่อย อ้าว เฉื่อย กินไปด้วยเล่นไปด้วย อ้าว อ้าว ไม่ได้รีบเร่งอะไรกับเขาเลย เธอ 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 ณัฐพัฒน์ เธอ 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 มันจะวัง มันจะติ่มปากหนูเด้อน่ะนะ หนูกลืนก่อนค่ะ หนูไม่ต้องเล่นค่ะ ลูกมันสายแล้วลูก หนูรู้ไหมว่ารถต้องไปส่งหนูนะ แม่ต้องวิ่งรถไปส่งหนูนะ หนูเห็นท้องฟ้าไหม มันฝนตกนะลูก อันเว้าก็บ่ฟังความ หันว่าอย่าเล่น เธอก็ยังเฉยเตยเว้ย
เอาแค่ไม้เดียว
เอากินให้หมดนั่นแหละ กินให้อิ่ม
หนูจะเอาไม้เดียว
เอาไม้เดียวก็กินข้าวเฉยๆใช่ไหม
ไม่
เออ ก็บอกว่ากินให้มันเยอะๆกว่านี้ มันจะได้มีพลังงานในท้อง มันจะได้ไม่หิว เอารีบๆเคี้ยวสิลูก เออ รีบๆเคี้ยวเลย กินชักช้าเฉยๆ ดูฝนก็ตกปล่อยๆ ยิ่งขี่รถวิ่งไปตากฝนอีกนะเธอ เดี๋ยวไม่สบาย เห็นไหมพี่เขาไปโรงเรียนแล้วนะ พี่เนนอ่ะ ขี่รถไปตั้งแต่เช้าแล้ว พี่เนนไปโรงเรียนตั้งแต่เช้าแล้ว วันนี้ไปสอบอยู่ที่สุรินทร์
มันไกลจัง
ไปไกลจังไปนอนพักที่โรงแรมอีกต่างหาก พรุ่งนี้เขาค่อย เขาไปสอบเนาะ เขาก็ต้องไปนอนพัก วันนี้เขาก็ไปแต่เช้าเลย เขาเก่ง เขาเรียนหนังสือเก่ง เขาก็เลยไปสอบทั่วไปเลย ไปทั่วประเทศเลยทีเนี้ย ไปทั่วทุกไอทั่วประเทศไทย <laughs> ที่ไหนมีสอบแข่งที่นั่นเธอก็ไป
ทั่วจังหวัด
ใช่แล้วค่ะ ไปหลายจังหวัดด้วยแหละ เออ แล้วหนูล่ะได้เรื่องอะไรปะ เรียนหนังสือก็ไม่เก่งนะเธอ เล่นอย่างเดียวเก่งอย่างเดียวคือการเล่นของเธออ่ะ เออ รีบๆกินสิคะเธอ แม่น่ะรีบมากละ แต่หนูไม่รีบกับแม่เลยเห็นไหม รถก็ไม่ทันเขาเห็นไหม สายนะเธอรู้ตัวหรือเปล่าว่าสาย หน้าคือแมงบ่วงอยู่อันตอดไข่นี่ หน้ามูหมูปะเด้อ <laughs> ให้กินเองมื้อนี้ให้กินเอง บทลงโทษคือเชย ทำแบบนั้นเดี๋ยวมันหกนะลูก อย่าทำอย่างนั้นสิคะ เอามือหยิบเอาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวค่อยไปล้างมือก็ได้ เอากลับใส่ก่อน เอาข้าวใส่ทีหลังก็ได้ลูก นั่นแหละ กินเยอะๆ จะได้แบบแข็งแรง จะได้ไม่ได้หิวระหว่างยังไม่ถึงเวลากิน ประมาณ 10 โมง ถ้าเธอกินน้อยๆ เธอก็จะหิวแล้วรู้ไหม นะ ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงฉันบ้างไหม อิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วก็รีบเคี้ยวรีบกลืนให้มันหมดเร็วๆ รีบเคี้ยวรีบกลืน บ๊ายบายทุกคนก่อน หันหน้ามาด้วย จุ๊บๆด้วย บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ